สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แหย่กันเล่น แหย่กันเล่น หม่ำแจงประกาศตัดขาด แจ็คแฟนฉัน ทำใจห่างสักพัก กลัวเสียฟอร์ม แค่แหย่กันเล่น หม่ำจ๊กมก แจงชัด ประกาศตัดขาด แจ็คแฟนฉัน ไม่ขอร่วมงาน ทำใจห่างสักพัก ลั่น ทำคลิปหยอกสนุกสนาน เผยเหตุไม่พกโทรศัพท์มา ยี่สิบ ปี หลังตัดสินใจไปทำศัลยกรรมหนังตาตก เพื่อช่วยแก้ปัญหาในการมองเห็น แต่กลับเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหน้าตา ล่าสุดตลกรุ่นใหญ่ หม่ำเพชรทายวงคำเหลา หรือหม่ำจ๊กมก เปิดใจในงานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์ เลิฟเลย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เมเจอร์รัชโยธิน ตอนนี้ตาเริ่มเข้าที่แล้ว แต่ต้องระวังแสงแดดแสงไฟในห้องอัด ส่วนเรื่องที่คนบูลลี่มองเป็นการหยอกมากกว่า ไม่ใส่ใจคอมเมนต์แย่ๆ เพราะส่วนตัวไม่พกโทรศัพท์มา ยี่สิบ ปีแล้ว พร้อมเคลียร์ประเด็นประกาศตัดขาด นักแสดงรุ่นน้อง แจ็คแฟนฉัน ตาเริ่มเข้าที่หรือยัง มันยังเหมือนไขมันรั้งตาอยู่ เวลาโดนไฟอัดรายการหรือโดนแดด จะมีอาการแสบตา ก็ต้องก้มหน้าอย่าไปมอง ยังมองเห็นไฟไม่ได้ เหมือนจะแสบตา มีผลกับการมองเห็นไหม มันเห็นชัดขึ้น ตอนนี้มันยังไม่หายดี มันเหมือนมีใครมา รั้งตาดึงตาไว้ หมอบอกว่าอีกสัก หนึ่งถึงสอง เดือน หมอให้ระวังพวกแสง แล้วก็พยายามประคบตาไว้ เราทำงานมันเลี่ยงไม่ค่อยได้ จะไปทำอะไรอีกไหม ไม่เอาแล้ว ไม่กล้าแล้ว บางทีเราก็ไม่กล้ามองกระจก มองแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้เจมส์จิหรือเปล่า เลยไม่กล้าเดินผ่าน บางทีแวบๆ ณเดชน์หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ฉันเอง กระแสโซเชียลพูดถึงเยอะมาก เพราะโหน่งคนเดียวเลย ถ้าโหน่งไม่พูดไปก็ไม่มีใครรู้ แล้วมันเห็นหน้าเรามันก็หัวเราะ ตอนนั้นเพิ่งทำมาได้สองวัน เราเองยังไม่กล้าดูหน้าตัวเองเลย พอลงไปแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลย แท่งมันก็ชอบอำ เราโมโห แต่ไม่โกรธมันหรอก บางทีก็อายตัวเอง เราไม่ได้คิดว่าเราจะศัลยกรรม เราคิดว่าเราเปิดหนังตาขึ้น เพื่อรักษาสุขภาพตาของเรา แต่คนอื่นคิดยังไงผมไม่ทราบ คือหนังตาซ้าย ผมมันเริ่มบังตาดำ แล้วจนขนตามันไปทิ่ม ทำให้น้ำตาไหลบ่อย แล้วทำให้ตาพร่าบ่อย หมอบอกมาตั้งแต่ ห้าหก ปีแล้ว หมอบอกคุณหม่ำต้องรีบไปดึงตานะ เพราะจะทำให้ตาพร่าได้ เลยตัดสินใจอยู่ สี่ห้า ปี พอได้เริ่มอธิบายให้คนเข้าใจถึงสาเหตุที่เราทำตามา การบูลลี่น้อยลงไหม เขาไม่ได้บูลลี่หรอก เขาอยากจะหยอกมากกว่า เขาก็รู้แล้วแหละว่าตาเรามีปัญหา พวกสูงวัยทั้งผู้หญิงผู้ชาย ก็จะเจอแทบทุกคน พวกหนังตาย้อย หนังตาตกก็ไปทำซะ ไม่ได้พูดว่าศัลยกรรมนะ แค่เปิดหนังตาให้เห็นตาดำมากขึ้น ถ้าไม่มีปัญหาเราก็ไม่ทำหรอก เราไม่ติดหล่ออยู่แล้ว ปกติกางเกงขายาว นับได้เลยว่า ปีหนึ่งใส่กี่ครั้ง เวลาไปคุยงานประชุมงาน มีงานที่ออฟฟิศ ผมใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะตลอด ภรรยาแซวว่าทำมาแล้วเหมือนได้สามีใหม่ เขาเห็นแล้วจะอมยิ้ม ไม่รู้คิดยังไงเหมือนกัน มีสองอย่าง หนึ่ง หน้าเปลี่ยนไป หล่อขึ้น น่าจะเป็นอันหลังมากกว่า เห็นแล้วมันก็ชอบยิ้ม ไม่รู้มันคิดอะไร ตามันหวาน มันเยิ้มขึ้นไง มองแล้วมันเคลิ้ม เห็นเช้าๆก็อยากจะมอบกายมอบใจให้ก่อนเลย ผมก็บอกพ่อก่อน อายุเยอะแล้ว ลูกสาวก็ขำ บอกสบายดีนะ พี่อุ๊บ คลิปเป็นไวรัล อันนั้นแฟนคลับมาหยอกมาแซวผม ผมเลยหยอกคืนหยอกกลับ ไม่มีอะไร ผมไม่ได้ว่าใคร บางคนคอมเมนต์ไม่ชอบ ไม่อะไรสักอย่าง ไม่ตลกหรอก แต่คุณก็ดูผมทุกครั้ง คุณนั่นแหละ เอฟ ซี ผมไม่มีโทรศัพท์ด้วยไง เลยไม่เห็นคอมเมนต์ ใครที่ดูไม่มีช่องเมียผม พวกนั้นคือของปลอม ไม่ใช่เพจผม เพจผมคือ เอ็นดูวงคำเหลา เมียหม่ำ ทำมาแล้วเรารู้สึกดีขึ้น เราไม่ได้คิดว่าเราทำศัลยกรรม เรามองเรื่องสุขภาพตามากกว่า การที่เราไม่มีโทรศัพท์ทำให้เราไม่ต้องมาเห็นคอมเมนต์แย่ๆ ผมเองไม่ชอบคุยกับคนอยู่แล้ว ผมเมื่อยคุย แล้วผมก็เป็นคนไม่ชอบรับงานนอกอยู่แล้วด้วยไง เลยไม่มีโทรศัพท์มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนผมมีโทรศัพท์ ผมทำหายตลอด แล้วแต่ละเครื่องก็แพงๆทั้งนั้น ตัวท็อปทั้งนั้น เลยตัดสินใจไม่ซื้อดีกว่า มันก็ดีนะ เมียโทรตามไม่ได้ คนตามตัวยาก จะมีคนที่ตามผมอยู่สองชุด ชุดละสี่คน ถ้าสี่คนนี้ไม่รับสายแสดงว่าอยู่กับอีกสี่คนอีกชุดหนึ่ง ถ้ามีอะไรฉุกเฉิน จะต้องติดต่อเมียว่าผมอยู่ที่ไหน แล้วก็สุดท้ายคือคุณเดือนกับคุณดาว คนที่ดูแลผมที่ เวิร์กพอยต์ ปกติเราไม่ได้ไปไหนคนเดียวอยู่แล้ว จะมีคนประกบสี่คน คนขับคนหนึ่ง คนติดตามอีกสามคน อีกชุดหนึ่งสี่คนต่างหาก ทำอะไรมันต้องรัดกุม การไม่มีโทรศัพท์ในยุคนี้ไม่ได้รู้สึกว่าใช้ชีวิตยาก ไม่เลย เรามีคนติดตามแปดคนแล้วไง จะโทรหาเบอร์ไหนก็ได้ นี่ก็ไม่มีมือถือมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่เรื่ององค์บาก ไม่มีปัญหาเลย กับการไม่มีโทรศัพท์ ตามตัวผมง่ายครับ ถ้าไม่อยู่กับสี่คนนี้ ก็อยู่กับอีกสี่คนนั้น ไม่ก็อยู่กับภรรยา ไม่ก็อยู่กับคุณเดือนคุณดาว แค่นั้นเอง ส่วนใหญ่จะอยู่กับภรรยา กับเรื่องแจ็คแฟนฉันที่บอกจะไม่คบแจ็คแล้ว ไม่เอาเลย มันพาผมไปชอบแมนยู ผมไม่เอาเลย แยกทางกันสักพักหนึ่ง เราขอมาลิเวอร์พูลสักพักหนึ่งก่อน ถ้าเข้าที่เข้าทางแล้วจะกลับไปเหมือนเดิม รอแป๊บหนึ่งก่อน มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี หยอกกันเล่น คนคิดจริง เวลาที่ผมลงคลิปบอกเลยนะว่าไม่มีซีเรียสเลย เหมือนคลิปด่าลูก คนจะไปคิดว่าลูกเราโดนเราด่าจริงๆ เราไม่ได้ด่าใคร เราสนุกสนาน เพจของภรรยาผมจะไม่มีอะไรซีเรียส สนุกสนาน ยังรักกับแจ็คดีอยู่นะ ยังรักเขาดีอยู่ตลอดเวลา ไม่พูดถึงมันแล้วทำใจก่อน ตอนนี้แมนยูมา สามศูนย์ คิดในใจหรือเราจะกลับไปดี แต่ก็รู้สึกเสียฟอร์ม เราสักแป๊บหนึ่งก่อน ค่อยกลับไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ